ให้วางใจของเราเบาๆไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ให้วางใจของเราเบาๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรึกนึกถึงดวงใส ใจของเราหยุดเข้าไปที่จุดกึ่งกลางของความใส ที่เรานึกได้ ที่เราเห็นได้ ที่เราเข้าถึงได้กันนะจ๊ะ แล้วก็นึกให้ใจของเราหยุด ในหยุด หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง วางให้หยุดให้นิ่งอย่างสบายๆใจเย็นๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจเราหยุดเข้าไปที่จุดกึ่งกลางของความใส บริสุทธิ์ ภายในจุดกึ่งกลางของความใสนะให้หยุดนิ่ง ท่านที่เข้าถึงปฐมมรรคแล้ว ที่กลางดวงปฐมมรรค ท่านที่เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดคือเห็นตัวของเราเอง ซ่อนอยู่ภายใน นั่งขัดสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับเรา เห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ้ง เหมือนกับเป็นเราเป็นตัวข้างในเป็นกายข้างใน เข้าถึงอย่างนี้ก็ให้ใจหยุดนิ่งไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของกายมนุษย์ละเอียด ท่านที่เข้าถึงกายทิพย์ ที่ซ่อนอยู่ในกลางของกายมนุษย์ละเอียด เข้าถึงกายทิพย์ก็หาใจหยุดเข้าไปที่จุดกึ่งกลางฐานที่เจ็ดของกายทิพย์ ท่านที่เข้าถึงกายรูปพรหม ก็ใจของเราหยุดไปที่จุดกึ่งกลางฐานที่เจ็ด ของกายรูปพรหม ท่านที่เข้าถึง กายอรูปพรหม ที่ซ่อนอยู่ภายในนะ ก็ใจไปหยุดไปที่จุดกึ่งกลางของกายอรูปพรหม ท่านที่เข้าถึงกายธรรม เห็นธรรมกายเข้าถึงธรรมกาย ก็ใจหยุดไปที่จุดกึ่งกลาง ฐานที่เจ็ดของธรรมกาย จุดกึ่งกลางฐานที่เจ็ดของธรรมกาย ที่ถึงกายธรรมในกายธรรมก็เอาใจหยุดเข้าไปจุดกึ่งกลางฐานที่เจ็ดของกายที่เข้าถึง ถึงกายไหนก็เอาใจหยุดที่จุดกึ่งกลางของกายนั้นนะจ๊ะ กายต่างๆเหล่านี้ มีอยู่ภายในกายมนุษย์หยาบของเรานี้ทั้งนั้น แต่เราไม่เคยทราบเราไม่เคยรู้เพราะไม่เคยศึกษา หรือศึกษาแล้วแต่ยังเข้าไม่ถึง ก็ไม่ทราบว่ามันมีอยู่ กายต่างๆเหล่านี้แหละ เป็นกายภายในที่ซ่อนอยู่ภายในตัวของเรา เป็นทางผ่าน ของใจ ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน จะไปถึงอายตนะนิพพานจะหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย จะต้องผ่าน กายในกายภายใน ตรงฐานที่เจ็ด ทางนี้เท่านั้นทางเดียวเท่านั้น ที่พระผู้มีพระเจ้า ท่านตรัส ให้ตามเห็น กายภายใน ในกายภายนอกกายภายในในกายภายใน ให้เห็นกายในกายเข้าไปอย่างนี้ ไปตามลำดับ ในสติปัฏฐานสี่เนี่ย กล่าวถึงการตามเห็นกายภายในนะ ซ้อนๆเข้าไปอยู่ภายในนั้น ไม่ให้เดินตามเห็นเข้าไปอย่างนี้ กายต่างๆเหล่านี้ที่ซ้อนกันอยู่เหมือนรถหลายๆผลัด ที่ส่งกันต่อกันขึ้นไป ไปถึงอายตนะนิพพาน กายมนุษย์หยาบส่งต่อให้ถึงกายมนุษย์ละเอียด กายมนุษย์ละเอียด ส่งต่อให้ถึงกายทิพย์ กายทิพย์ก็ส่งต่อให้เข้าถึงกายรูปพรหม กายรูปพรหมก็ส่งต่อเข้าถึงกายอรูปพรหม กายรูปพรหมก็ส่งต่อเข้าถึงกายธรรมโคตรภู กายธรรมโคตรภูก็ส่งต่อถึงกายธรรมโสดา กายธรรมโสดาก็ส่งต่อเข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระสกิทาคามีก็ส่งต่อไปถึงกายธรรมพระอนาคามี กายธรรมพระอนาคามีก็ส่งต่อเข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ ส่งกันเป็นผลัดๆเข้าไปอย่างนี้ส่งกันต่อกันไป จนกระทั่งถึงอายตนะนิพพาน สุดกายธรรมอรหันต์นั่นแหละ เข้าถึงอายตนะนิพพาน เว้นจากกายธรรมอรหันต์แล้ว เข้าถึงไม่ได้ กายธรรมอื่นเข้าถึงแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ได้ชั่วคราว แต่การอายธรรมอรหันต์นั้นเข้าถึงแล้วอยู่ได้เลย นี่แหละ ชีวิตของเราแหละ เป็นความรู้ที่เกี่ยวเนื่องกับตัวของเรา ที่เรามาเกิด กันแต่ละภพแต่ละชาตินั้น ต้องการ ที่จะไปสู่อายตนะนิพพานทั้งนั้น แต่ระหว่างที่เราเวียนว่ายแต่เกิด ถ้าหากเราไม่มีความรู้เกี่ยวเรื่องกายภายใน หรือมีความรู้แต่ไม่สมบูรณ์ เราก็ไปสู่ อายตนะนิพพานไม่ได้ เมื่อเข้าถึงไม่ได้ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน ภพสาม ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานมั่งเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกมั่ง หรือมาเป็นมนุษย์มั่งเป็นเทวดามั่งเป็นพรหมรูปพรหมมั่งก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละวนกันอยู่ในภพทั้งสาม ไม่ทราบจะหลุดจะพ้นได้อย่างไรเพราะ ไม่รู้เห็นหนทางที่จะหลุดจะพ้น จะหลุดจะพ้นนั้นต้องเดินเข้าไปสู่เส้นทางสายกลาง ที่อยู่ภายในทางนี้เท่านั้น เว้นจากนี้แล้วไปไม่ใช่ เพราะฉะนั้นกายต่างๆที่อยู่ภายใน จึงเหมือนรถหลายๆผลักที่ส่งกันต่อกันขึ้นไป กระทั่งเข้าถึงอายตนะนิพพาน นี่ให้เข้าใจกันอย่างนี้นะ บูชาข้าวพระก็คือ การนำเครื่องไทยธรรม ที่เป็นของหยาบ มีดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว ที่เรานำมาจากบ้านคนละเล็กคนละน้อย ซึ่งแต่เดิมนั้นมันเป็นของหยาบ เรานำมากลั่น ให้เป็นของละเอียด ไปตามลำดับขั้น จนกระทั่งถึงกายธรรม ผ่านเข้าไปในศูนย์กลางคือนึกน้อมเอาของ หยาบนั้นด้วยใจให้เห็นภาพชัดเจนทีเดียว เข้ามาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายมนุษย์หยาบ เมื่อมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายกายมนุษย์หยาบของหยาบนั้นก็เป็นของละเอียด ข้างนอกเป็นไงข้างในจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าละเอียดกว่า ใสกว่า พอผ่านเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียดก็ใสยิ่งขึ้นบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น พอผ่านเข้าไปถึงกายทิพย์ก็บริสุทธิ์ หนักเข้าไปอีก ผ่านเข้าไปถึงกายรูปพรหมก็ใสยิ่งขึ้น ถึงกายรูปพรหมก็ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆพอผ่านเข้าไปถึงกายธรรมผ่านคือน้อมเข้าไปอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดถึงกายธรรม ก็จะใสบริสุทธิ์ กายธรรมใสแค่ไหนเครื่องไทยธรรมก็จะใสขนาดนั้น จะชัดจะใสจะสว่างอยู่ตรงนั้นทีเดียว พอสว่างถูกส่วนเข้า กลั่นจนกระทั่งมีความละเอียด เท่ากับอายตนะนิพพานด้วยกายธรรม พอละเอียดเท่ากันแล้ว ก็จะดึงดูดเข้าหากันคล้ายเครื่องส่งเครื่องรับวิทยุ ถ้าคลื่นละเอียดอ่อนตรงกัน ก็จะดึงดูดเข้าหากัน เครื่องรับก็รับได้ อายตนะนิพพานก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรากลั่นเครื่องไทยธรรมเหล่านี้ด้วยธรรมกายให้ละเอียด จึงทำให้มีความใสบริสุทธิ์เท่ากัน และกายธรรมนั้นละเอียดอ่อน เวลาละเอียดอ่อนเราสังเกตดูว่ามันใส ใสยิ่งกว่าเพชร สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน และจิตมันนุ่ม นุ่มนวลมีพลัง มีพลังที่เราจะโน้มน้าวไปที่ไหนก็ได้ ทุกหนทุกแห่งในโลก ทุกหนทุกแห่งในภพสาม ทุกหนทุกแห่งนอกภพสาม จิตมันจะมีพลังอย่างนั้น มันจะน้อมลงไป พอถูกส่วนเข้าอายตนะนิพพานก็จะดูดวุบลงไป เวลาดูดนี่มันเหมือนกับตกจากที่สูงมันวุบลงไปเลย พอวุบก็ไปสว่างโล่งในกลางอายตนะนิพพาน เราจะเข้าถึงอายตนะนิพพานได้ ด้วยกายธรรม อายตนะนิพพานนั้นจะสว่าง ไม่มีอะไรกำบังเลย มีแต่ธรรมธาตุที่สะอาดที่บริสุทธิ์ ไม่มีวัตถุสิ่งของอะไรทั้งสิ้น โล่งว่างเปล่า ไม่มีกำบังเลย มันโล่ง ไม่มีเมฆ ไม่มีหมอก ไม่มีภูเขาเหล่ากาตึกรามบ้านช่อง หยวดยานพาหนะอะไรไม่มีทั้งนั้นเลย มีแต่ธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ท่านนั่งขัดสมาธิเข้านิโรธ สว่างโล่งเต็มไปหมด สงบนิ่งหมดทุกองค์ ท่านเข้านิโรธสมาบัติสงบนิ่งหมด ในอายตนะนิพพานนั้น เพราะสุขอื่นนอกจากการหยุดนิ่ง หรือการเข้านิโรธนั้นเป็นไม่มี กิจอย่างอื่นที่ท่านจะต้องทำนั้นไม่มี เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องทำมาหากินท่านไม่มี หรือคิดเรื่องฟุ้งซ่านต่างๆนั่นก็ไม่มี เพราะนั้นการไปการมาท่านก็ไม่จำเป็น อริยบทอื่นท่านก็ไม่มี แต่ไม่ใช่หมายความว่าท่านทำไม่ได้ แต่ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ เพราะฉะนั้นก็จะนั่งสมาธิสงบนิ่ง คราวนี้เราสมาบัติสงบนิ่งไม่ไหวติงอยู่ในอายตนะนิพพาน เวลาเข้าถึงตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่า ท่านั่งที่สมบูรณ์ที่สุด หรือท่าท่าทางหรือลีลาของผู้ที่สมบูรณ์ในชีวิต หรือเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์นั่นน่ะ มีแต่ท่านั่งขัดสมาธิสงบนิ่ง ที่เราลองมาเปรียบเทียบกับมนุษย์ เราจะเห็นว่ามีอริยบททั้งสี่ เปลี่ยนแปลงกันไป แก้เมื่อยแก้ขบมั่ง เพื่อกิจกรรมอะไรต่างๆธุรกิจการงานมั่ง เพื่อบริหารขันธ์มั่ง วนเวียนวุ่นวายกันไปอยู่อย่างนั้น นี่ก็เป็นเครื่องวัดว่า มันยังไม่สมบูรณ์ แต่ของท่านนั้นน่ะลีลาที่สมบูรณ์นั้นต้องสงบนิ่งเข้าสมาธิ เข้านิโรธสมาบัติ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงตรัสว่าอายตนะนิพพานมีอยู่ ในที่นั้นไม่ใช่โลกนี้ไม่ใช่โลกหน้าไม่ใช่อยู่ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาว เป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์สะอาดประณีต ในอายตนะนั้นไม่มีการไปไม่มีการมา ไม่มีการยืนไม่มีการเดินไม่มีการนอน นั่งสงบนิ่ง เข้านิโรธสมาบัติ คือใจท่านติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทุกพระองค์เลย หยุดนิ่งสว่างเข้ากลางกลางไปสู่ภายใน ท่านเข้ากลางกลางประสานกันไปหมดเลย ซ้อนตรงกันไปหมด เนี่ยในกลางของกลางนั่นน่ะนั่นคือกิจของผู้ที่สมบูรณ์แล้ว มีความเต็มเปี่ยมของชีวิตแล้ว มีความสุข ล้วนๆเลยเพราะความสุขที่แท้นั้นมันออกมาจากตรงกลางตรงฐานที่เจ็ด ยิ่งเข้านิโรธเท่าไหร่ยิ่งยิ่งมีความสุขมาก เข้านิโรธก็คือการเอาใจเข้ากลางนั่นเอง เข้ากลางได้โดยไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง เรียกว่าเข้านิโรธ คือดับ อย่าไปหาละเอียดเข้าไปเรื่อยๆปล่อยลงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเหนี่ยวไม่มีอะไรรั้ง ส่วนมนุษย์หยาบที่เข้านิโรธไม่ได้เพราะยังมีเครื่องเหนี่ยวรั้ง ความโลภมั่งความโกรธมั่งความหลงมั่ง ห่วงลูกห่วงหลานห่วงงานห่วงการห่วงลาภยศสรรเสริญ ห่วงสารพัดห่วงไปหมด เพราะฉะนั้นจึงเข้านิโรธไม่ได้ที่เข้านิโรธได้เข้าได้โดยกายธรรมเท่านั้น และกายธรรมที่ไม่เหนียวไม่รั้ง เมื่อไม่เหนียวไม่รั้งจิตก็จะปล่อยลงไปเรื่อยๆยิ่งปล่อยเข้ากลางเท่าไหร่จิตยิ่งขยายกว้างออกไปไม่มีขอบเขตทีเดียว ยิ่งขยายกว้างขวางใหญ่โตออกไป และการขยายตรงกลางนี่มันแปลก แต่ใครไม่มีประสบการณ์แล้วไม่ทราบ แต่มีประสบการณ์แล้วจะทราบเลย พอจิตมันเข้าตรงกลางมันขยายไปรอบตัว ไอ้คำว่ารอบตัวเนี่ยทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังล่างบนรอบไปหมดเลย เมื่อเราเป็นศูนย์กลางแล้วมันขยายพองไปทั้ง วุบพองโต เต็มโลกเต็มภพ เต็มขยายกว้างออกไปอย่างนั้น ยิ่งเข้าในโลกเท่าไหร่ยิ่งสุขยิ่งท่วมท้น จนกระทั่ง ไม่มีคำที่จะมาเปรียบเทียบกับคำว่าสุข ที่เกิดขึ้นจากการเข้านิโรธ มันสุขจริงๆไม่มีทุกข์เจอเลย เหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นั้นถูกขจัดออกไปหมดแล้ว ขจัดแบบสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ คือเศษไม่มีเหลือเลย แวบเดียวหมดไปเลย ส่วนของต่างๆในโลกนี้เนี่ย ขจัดไปแล้วมันยังมีเศษเหลือเป็นขี้เถ้ามั่งเป็นแก๊สมั่ง เป็นพลังงานอะไรต่างๆหมด แต่อันนี้ไม่มีเหลือเลยเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์กิเลสอาสวะต่างๆเครื่องหมักดองใจต่างๆหมดสิ้นหมด อนุสัยต่างๆก็สิ้นเชื้อหมดเลยกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะอาสวะเครื่องหมักดองที่เป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกกำหนัดทางกามก็ดีหมดเลยไม่มีเหลือเลย ภวาสวะเป็นเหตุให้เกิดในภพทั้งสามนี่ หมด ไอ้ที่เชื้อที่จะติดอยู่ดึงดูดก็หากันอยู่ในภพทั้งสามไม่มีเหลือ ภวาสวะทิฏฐาสวะความเห็นผิดต่างๆความเห็นผิดที่ดึงใจหลุดออกจากกลางจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่ไม่มีเหลือเลย เห็นผิดเป็นชอบนะเห็นถูกเป็นผิด เห็นบาปเป็นบุญอะไรต่างๆความเห็นผิดเหล่านี้เนี่ย หลุดหมดเลยความต้นเหตุที่กระตุ้นใจให้คิด และเกิดความเห็นผิดนี่สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ อวิชชาสวะ ความไม่รู้คือความโง่ไม่รู้อะไรต่างๆเนี่ยอัดอั้นตันปัญญาคิดอะไรก็ไม่ออก ไม่รู้ว่าจะหลุดจะพ้นนั่นจะหลุดได้ยังไง ไม่รู้จนกระทั่งว่าบุหรี่นี่เป็นสิ่งให้โทษเหล้าให้โทษ การพนันให้โทษ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่รู้เหล่านี้หมดไปเลย ไม่รู้เรื่อง มรรคผลนิพพานอะไรต่างๆหลุดหมดไม่เหลือเศษ กามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะเครื่องหมักดองหลุดหมดพอหลุดหมดจิตก็ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลย เป็นจิตที่บริสุทธิ์สะอาด คล่องทีเดียวเข้ากลางได้คล่อง ปล่อยวุบลงไปเลย อย่างนี้แหละหลวงพ่ออยากให้พวกเราทุกคน ทำให้ได้อย่างนี้ เข้ากลางกันให้ได้อย่างนี้จะได้สนุกสนานบุญบันเทิงทีเดียว จะได้รู้จักว่าสุขเป็นยังไง นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเป็นบรมสุขนะไม่ใช่สุขธรรมดา คำว่าบรมสุขว่ามันเป็นอย่างไร จะรู้จักเมื่อใจเข้ากลางกลางของกลาง เพราะฉะนั้นเราอาจจะสรุปได้ว่าชีวิตคือการเข้ากลางก็ได้ คือชีวิตที่จะมีคุณค่านั่นนะคือชีวิตที่เข้ากลางเท่านั้น ถ้าใครเข้ากลางไม่ได้ชีวิตนั้นยังไม่มีคุณค่า มันก็เหมือนชีวิตนกชีวิตกา ชีวิตต้นไม้ชีวิตอะไรสารพัดพวกนั้นเหมือนก้อนอิฐก้อนหินกันไป เพราะฉะนั้นชีวิตจะมีคุณค่าถ้าเข้ากลางได้ ในบทสรุปเมื่อมีประสบการณ์ภายใน เพราะฉะนั้นลูกหญิงลูกชายหลวงพ่อทุกๆคน ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ เราจะทำมาหากินอะไรก็ทำไปเถอะ จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จะศึกษาเราเรียนอะไรก็ทำกันไป แต่ อย่าทิ้ง การปฏิบัติธรรม ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้เข้ากลางของกลางได้ เราจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญว่าต้องเข้ากลางให้ได้ต้องหยุดนิ่งให้เป็นเพราะหยุดนิ่งไม่ได้ก็เข้ากลางไม่ได้ และเข้ากลางก็ต้องเข้ากลางกายภายในจนกระทั่งถึงกายธรรม ถ้าเข้ากลางด้วยกายธรรมแล้วสนุกนักทีเดียว สนุกไม่มีที่เปรียบเลย จะหาอะไรมาสนุกสนานเบิกบานเท่านี้เป็นไม่มีเด็ดขาด ให้ตั้งใจกันดีๆนะ